ปัญหาฝุ่นควันที่ลอยปกคลุมทั่วเมืองนะครับแล้วก็เป็นปัญหาที่เกิดขึ้น
เชื้อไวรัสโควิด -19 ทั่วโลกพุ่งสูงกว่า 1 ล้านคนแล้ว
หน้ากาก N95 ของหมดค่ะนี่นะคะวันนี้ผู้
ใหม่สภาพอากาศเลวร้ายลง
การวิจัยจากทางด้านศูนย์วิจัยวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับที่พยายามที่จะหาแนวทางในการป้องกัน
เช่นดอยหลวงเชียงดาวที่วันนี้ฝุ่นควัน สาเหตุหลักของปัญหาหมอกควันและฝุ่นพิษคือไฟ
ให้ปฏิบัติตามมาตรการที่ต้องสวมหน้ากาก
การเผาป่ามีการเผาเพิ่มขึ้นอย่างต่อ
100% เลยนะครับ 100%
สวัสดีครับกระผม ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร. Wan Wiriya นะครับอาจารย์ประจำภาควิชาเคมีและสาขาวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับสำหรับวัตถุประสงค์ของโครงการนี้นะครับก็เพื่อผลิตหน้ากากนาโนนะครับสำหรับป้องกันโควิด -19 แล้วก็ PM 2.5 นะครับแล้วก็สามารถใช้ซ้ำได้สามารถซักล้างได้นะครับส่วนข้อที่2นะครับก็เพื่อบรรเทาสถานการณ์การขาดแคลนหน้ากากนะครับสำหรับบุคลากรทางการแพทย์แล้วก็ประชาชนทั่วไปด้วยนะครับ ตัว ENVI Nano นะครับทั้งหมดจะมี 4 ชั้น ซึ่ง 4 ชั้นนี้นะครับเราใช้สปันบอนเป็นชั้นแรกนะครับสปันบอนหนาเป็นชั้นแรก ส่วนชั้นที่2เนี่ยมันจะเป็นไฟเบอร์นาโนที่ผลิตจากเส้นใยนาโนนะครับตัว nano mask มีเส้นใยขนาดเล็ก สามารถป้องกันฝุ่นได้จนถึง 0.075 นะครับจากการทดสอบจากสถาบันนะครับจากประเทศไต้หวันนะครับพบว่าตัวเส้นใยนาโนของเรานะครับสามารถป้องกันฝุ่นขนาดเล็กสุดก็คือ 0.075 ได้ทั้งหมด 99% นะครับ ข้อดีของหน้ากากเรานะครับเราออกแบบหน้ากากของเราเนี่ยเรามีสายปรับเพื่อให้ตัวหน้ากากแนบชิดกับใบหน้าของเรานะครับอันดับที่2คือ curve หรือว่าส่วนเว้าส่วนนูนของหน้ากากนะครับเราทำให้การแนบชิดของใบหน้าดีขึ้นนะครับสันจมูกนะครับเรามีตัวอลูมิเนียมที่สามารถดัดได้แล้วก็แนบชิดกับใบหน้านะครับการทำ fit test นะครับ test ประสิทธิภาพการแนบชิดของใบหน้านะครับอยู่ในมาตรฐานที่มาตรฐานสากลที่ยอมรับได้นะครับ กระบวนการผลิตนะครับเราได้รับความอนุเคราะห์จากบริษัทตันติยานันท์กาเมนต์นะครับทำการผลิตให้เรานะครับ
ทางโรงงานดีใจนะคะ ได้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการนี้ แล้วทำให้ชาวบ้านมีรายได้นะคะตอนช่วงที่โควิด แล้วหน้ากากนี้เป็นสิ่งสำคัญนะคะเราจะจำเป็นต้องใส่ทุกวันเพื่อป้องกันโควิดนะเจ้า
ทางบริษัทตันติยนันท์การ์เมนต์ดีใจและขอขอบคุณที่ให้เฮาได้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการที่ดีๆนี้เจ้า
สำหรับกระบวนการผลิตนะครับเราใช้กระบวนการผลิตโดยเรามีวัสดุเนี่ยทั้งหมด 4 ชั้นนะครับชั้นแรกจะเป็นสปันบอนชั้นที่ 2 จะเป็นนาโนไฟเบอร์ส่วนชั้นที่ 3 ที่ 4 จะเป็นสปันบอนเกรดที่ใช้กับแพทย์นะครับตัวทั้ง 4 อันเนี่ยเราจะให้บริษัทเป็นคนประกอบนะครับเป็นหน้ากากนะครับโดยการตัดเย็บเนี่ยชั้นแรกสามารถตัดเย็บได้โดยที่มีรูได้นะครับแต่ว่าชั้นที่ 2 ที่ 3 ที่ 4เนี่ยเราจะไม่มีให้มีการรั่วซึมหรือว่าเราจะพยายามไม่ให้มีการตัดใช้การพับแทนนะครับเพื่อลดรูรั่วให้มากที่สุดนะครับ หลังจากที่เราทำการตัดเย็บแล้วเราก็จะมีการทำ QC ตรวจสอบว่าหน้ากากเราเนี่ยมีคุณภาพที่ดีเพื่อส่งต่อไปในการทำความสะอาดนะครับ ส่วนระบบการทำความสะอาดของเรานะครับเราใช้ระบบ UVC แล้วก็ระบบโอโซนผสมผสานกันนะครับผู้ที่บรรจุหรือว่าทำความสะอาดหน้ากากนะครับจะต้องมีการฆ่าเชื้อแล้วก็มีการสวมชุดให้ป้องกันไม่ให้มีสิ่งเจือปนหลุดลอดไปยังหน้ากากนะครับ เสร็จเรียบร้อยเราก็จะนำไปบรรจุนะครับส่วน ตัวบรรจุภัณฑ์ของเรานะครับเราได้ออกแบบมาแล้วก็มีรายละเอียดการใช้งานการทำความสะอาดนะครับเราจะบรรจุ ใส่ลงไปในถุงใส่ลงไปในกล่องนะครับแล้วก็จะมีตรา สัญลักษณ์ที่ผ่านการระบบการฆ่าเชื้อ UVC แล้วก็โอโซนด้วยนะครับ หน้ากากของเรานะครับสามารถทำความสะอาดได้ทั้งหมด 20 รอบนะครับเปิดน้ำไหลแล้วก็ใช้สบู่เหลวนะครับในการทำความสะอาดนะครับก็ทำความสะอาดง่ายๆแล้วก็นำไปตากไว้แล้วก็สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะครับทั้งหมด 20 รอบนะครับ ครับสุดท้ายนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณสำนักงานการวิจัยแห่งชาติหรือว่าวช.นะครับที่สนับสนุนงบประมาณในการทำวิจัยในครั้งนี้นะครับแล้วก็มหาวิทยาลัยเชียงใหม่คณะวิทยาศาสตร์ศูนย์วิจัยวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมนะครับที่อนุเคราะห์สถานที่ในการทำวิจัยในครั้งนี้นะครับอีกทั้งอาสาสมัครทุกคนนะครับที่ได้ทดสอบ ENVI Nano Mask ของเรานะครับ สุดท้ายผมหวังว่าหน้ากาก ENVI Nano Mask จะสามารถช่วยให้พวกเรานะครับป้องกันทั้ง PM 2.5 ป้องกันทั้งโควิด -19 นะครับอีกทั้งยังสามารถลดปัญหาขยะให้น้อยลงอีกด้วยนะครับอย่าลืมนะครับทุกคนอย่าลืมใส่แมสกันด้วยนะครับถ้าออกไปนอกบ้านนะครับสวัสดีครับ